นะครับมาข่าวแรกของเรานะครับมาดูการออดิชั่นนะครับ True AF12 กันบ้างดีกว่าในครั้งนี้เดี๋ยวเราไปติดตามภาพกันนะครับจากฝั่งอีสานกันครับ อากาศก็เป็นใจให้ออกจากบ้านมาล่าฝันจริงๆเลยนะครับสำหรับการออดิชั่น True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 12 ครับวันนี้ก็ปักหลักรับสมัครคนมีฝันภาคอีสานอยู่ที่โรงแรมเจริญธานีจังหวัดขอนแก่นก็ตั้งแต่ 8 โมงเช้าที่ผ่านมาเลยครับซึ่งก็มีหนุ่มสาวนะครับอายุระหว่าง 15-30 ปีตบเท้าเข้ามาออดิชั่นกันอย่างสนุกสนานและก็ยังมีกำลังใจดีๆนะครับจากรุ่นพี่ True AF นะครับอย่างน้ำเอมแล้วก็นัททิวที่ก็แวะเวียนไปเยี่ยมแล้วก็ให้เทคนิคดีๆกับน้องๆคนมีฝันครับ เรียกได้ว่านะครับเวทีแห่งนี้ก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยเติบโตเป็นศิลปินที่ดีต่อไปในภายภาคหน้าครับ
หวังจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิตเมื่อต้องสูญไปเมื่อต้องเสียไปฉันก็คลายเหมือนคนที่สิ้นหวัง
มา7 โมงเช้าครับผมครับมาจากจังหวัดอุบลราชธานีครับมีฝึกร้องเพลงมีเรียนร้องเพลงด้วยครับ
แรงบันดาลใจนะคะที่ทำให้หยกอยากเป็นศิลปินนะคะก็ได้มาจาก AF เนี่ยแหละค่ะเพราะว่าได้มาจากการดูการฝึกซ้อมแล้วก็เห็นพี่ๆเขาโชว์บนเวทีอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะเป็นบ้างอยากจะเป็นศิลปินค่ะมี เพลงเป็นของตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ย เคยดูค่ะชอบซีซั่น เยอะค่ะ1 2 3 4 5 6 7มาค่ะชอบพี่น้ำอะค่ะเพราะว่าสนุกอะค่ะแล้วก็น่ารักดีแบบ ดูโชว์แล้วแบบน่ารักดีอะค่ะ
มันก็เล็กลงอะเนาะ เดี๋ยวต้องดูกันนะครับว่า2คนนี้ <laughs> จะเป็น2คนที่ผ่านรอบแรกและผ่านรอบ2ไปสู่การออดิชั่นเปียโนต่อไปหรือเปล่าครับสามารถติดตามความเคลื่อนไหวนะครับได้ในข่าวช่วงต่อไปครับ
นะครับก็ติดตามกันได้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันแล้วกันว่าใครจะเป็นเข้ารอบสุดท้ายกันบ้าง
ใช่ตอนนี้ก็เหลือภาคเหนือนะครับกับที่กรุงเทพยังไงใครที่มีฝันและอยากจะเป็นนักร้องมีนามสกุล AF
ครับ
ก็รีบไปสมัครแล้วกันยังพอมีเวลา
ถูกต้องเลยนะครับ
แต่มาพบกับข่าวบันเทิงในประเทศกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ
ครับผม
กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเวที True Academy Fantasia นะครับซีซั่นที่ 12 นะตอนนี้เรามีเรื่องของบรรยากาศนะครับการออดิชั่นใน
ถูกต้อง
True AF12 ทางภาคอีสานมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ จะสนุกสนานขนาดไหนทุกคนเนี่ยควัก skill ออกมาขนาดไหนไปชมกันนะครับ ยังคงเกาะติดกับการค้นหานักล่าฝันซีซั่น 12 กับการประกวด True Academy Fantasia ในภาคอีสานครับ ที่โรงแรมเจริญธานีนะฮะบอกได้เลยว่าใครมีของดีอะไรก็งัดออกมาโชว์กันแบบไม่มีกั๊กเลย โดยเฉพาะเสียงร้องและลีลาการเต้นนะฮะเพื่อเอาชนะใจคณะกรรมการครับ
น และการต้องทนเผชิญ ความเหงาเปล่าเปลี่ยวทุกวัน มันเกินจะทน
หอมดอกกระถิน รวยระรินเคล้า กิน กองฟาง
จะทรมานหากเธอไม่คิดกลับมา ลืมคนคนนี้จบไปเสียทีทุกทาง อย่าค้างคา อย่าเสียดาย อยากจะร้องดังดังคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมายฉันจะร้องให้ดังๆแต่ฉันมันดีใจ ที่เธอมาบอกกันอยากจะตะโกนมันออกไป
นี่นะครับก็เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเบาๆ จากว่าที่ตัวแทนนะครับภาคอีสาน แต่ว่าใครจะได้ผ่านเข้ารอบ 3 เพื่อทำการออดิชั่นในรอบเปียโนในวันรุ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวแทนภาคอีสานที่สามารถผ่านเข้ารอบ Final Audition ที่กรุงเทพเนี่ยก็มาร่วมลุ้นพร้อม ๆ กันในวันพรุ่งนี้นะครับ
เธอมารักฉัน อยากจะร้อง
นะครับก็ติดตามกัน
ครับ
นะครับเรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งเวทีที่ให้คุณเนี่ยได้โชว์ความสามารถที่บางคนอยากจะเป็นนักร้องก็นี่เวทีนี้เปิดโอกาสให้คุณแล้วนะครับ
ครับ